เดินเล่นน่ะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็สนุก
จงหายไปจาก
เชื่อ จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
หมุนหมุน
ด้วยอำนาจแห่งแสงข้าจะหยุดยั้งหายนะเชื่อ
สำเร็จ
พูดสังหาร
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เกิด
อ๋อ ท่านคือ
ก้าวชิด ก้าวชิดหมุน
อำนาจแห่งแสงจะลงทันการทำลายล้าง
ได้เวลาปิดฉาก
มันจบแล้วล่ะ จงสลายไปให้หมด
จงหายไปจาก
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
พังไปซะอย่า พูดสังหาร
จ๋า
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
เชื่อ จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
เอดี้
ด้วยอำนาจแห่งแสงข้าจะหยุดยั้งหายนะเชื่อ
จงหายไปจาก
อำนาจแห่งแสงจะลงทันการทำลายล้าง
คุณธรรมพิพากษา
มันจบแล้วล่ะ จงสลายไปให้หมด
อย่า ย่า
พูดสังหาร
บทเพลงแห่งการรักษา
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
เชี่ย
ท่านคือ
ก้าวชิด ก้าวชิดหมุน
หรอ
จงหายไปซะ
จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
ได้เวลาปิดตา
ด้วยอำนาจแห่งแสงข้าจะหยุดยั้งหายนะ
สำเร็จ พูดสังหาร
เชื่อ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น หรอ มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
เอดี้
จงหายไปซะ
ล้มเหลว อีกแล้ว